สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม 2566 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ รถถังอิสราเอลรุกหนักถึงใจกลางเมืองคานยูนิสทางใต้ของกาซา สหรัฐระบุอิสราเอลล้มเหลวปกป้องพลเรือนในสงคราม รัฐบาลกรุงมะนิลาเผยเรือจีนปะทะเรือฟิลิปปินส์วันที่2ในทะเลจีนใต้ ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีรายงานวิเคราะห์วิถีการทูตไผ่ลู่ลม กับความเนื้อหอมของเวียดนามในสายตาจีนกับสหรัฐ เรื่องของโรงเรียนอนุบาลลูกสุนัขศูนย์ฝึกสัตว์กู้ภัยของหน่วยต่อต้านยาเสพติดในเม็กซิโก และส่งท้ายกันนะครับแอนิเมชันญี่ปุ่น The Boy and the Heron สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นอันดับหนึ่งตาราง Box Office ติดตามได้จาก VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ไปก่อนกันเลยนะฮะที่สถานการณ์ในกาซาครับคุณนพรัตน์
ครับ ใช่ครับ ก็ล่าสุดนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารถถังของอิสราเอลได้รุกเข้าไปถึงใจกลางเมืองคานยูนิสทางใต้ของกาซาในวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีพลเรือนชาวปาเลสไตน์หลายล้านคนเดินทางไปเพื่อลี้ภัยสงครามครับ ประชาชนในกาซาเปิดเผยว่ารถถังของอิสราเอลได้บุกกินพื้นที่ไปจนถึงกลางเมืองคานยูนิสที่เชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้ของกาซาหลังจากที่เกิดการยิงต่อสู้ครั้งใหญ่เมื่อคืนวันเสาร์ครับ ขณะเดียวกันเครื่องบินรบของอิสราเอลยังคงโจมตีพื้นที่ในกาซาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางเสียงระเบิดและเสียงปืนและควันไฟที่ลอยขึ้นมาจากพื้นที่ที่มีผู้ลี้ภัยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก กองทัพอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินทางใต้ของกาซาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยบุกเข้าไปยังเมืองคานยูนิส โดยมีเป้าหมายเพื่อกำจัดนักรบกลุ่มฮามาสให้หมดสิ้น หลังจากที่กลุ่มติดอาวุธดังกล่าวโจมตีอิสราเอลเมื่อต้นเดือนตุลาคม และสังหารประชาชนไปราว 1,200 คน รวมทั้งจับตัวประกันไปประมาณ 240 คนครับ อิสราเอลกล่าวว่าได้ระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินในคานยูนิสแล้ว แล้วก็โจมตีกลุ่มมือปืนชาวปาเลสไตน์ที่เตรียมการจู่โจมเข้าใส่ทหารอิสราเอลด้วย ด้านกลุ่มฮามาสระบุว่าฝ่ายตนสามารถทำลายยานพาหนะของกองทัพอิสราเอลไปแล้ว 180 คันนะครับ พร้อมประกาศว่าอิสราเอลจะไม่สามารถรับตัวประกันกลับไปหากยังคงใช้กำลังทหารและหลีกเลี่ยงการเจรจา การต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายขณะนี้กินดินแดงทั่วทั้งฉนวนกาซานะครับคุณทรงพจน์
ครับ
ขณะที่องค์กรความช่วยเหลือแสดงความกังวลว่าอาจมีประชาชนราว 2-3 ล้านคนที่ไม่มีที่หลบภัยเหลืออยู่อีกต่อไป ขณะเดียวกันโรงพยาบาลแนสเซอร์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักในเมืองคานยูนิส รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจนล้นเกินความสามารถในการรองรับพื้นที่ในแผนกฉุกเฉินต่างเต็มไปด้วยประชาชนที่รอรับความช่วยเหลือครับองค์การอนามัยโลกกล่าวด้วยว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะยกระดับสถานการณ์ที่เข้าขั้นหายนะในกาซาทั้งปัญหาขาดแคลนยารักษาและความเสี่ยงของการเกิดโรคระบาดต่างๆในค่ายผู้ลี้ภัยครับคุณทรงพจน์
ครับในมุมของสหรัฐบ้างนะครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของอิสราเอลในสงครามกับกลุ่มฮามาสครั้งนี้นะครับ ก็ออกมาระบุในวันอาทิตย์ว่ากองทัพอิสราเอลกำลังล้มเหลวในการปกป้องประชาชนชาวปาเลสไตน์ให้มากที่สุดตามที่ได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบริงเคนกล่าวกับรายการ State of the Union ของสถานีข่าว CNN ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องปกป้องพลเรือน แต่อิสราเอลล้มเหลวในการปกป้องพลเรือนชาวปาเลสไตน์ระหว่างการระดมโจมตีในฉนวนกาซา ทางบริงเคนบอกนะครับว่าสิ่งที่เราไม่เห็นคือการพักความขัดแย้งเป็นช่วงๆเพื่อที่ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะสามารถเข้าไปในกาซาได้ และการปักปันเส้นแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนสำหรับผู้ลี้ภัยที่ซึ่งอิสราเอลจะไม่โจมตีในพื้นที่นั้นก็ยังไม่เห็นเช่นกันนะครับบลิงเคนบอกด้วยว่าเราคิดว่าจำเป็นต้องเพิ่มความพยายามในการปกป้องพลเรือนเพื่อลดช่องว่างระหว่างสิ่งที่อิสราเอลได้สัญญาไว้กับความเป็นจริงให้แคบลงมากที่สุด กระทรวงสาธารณสุขกาซาเผยว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 17,000 คนแล้วนะครับจากการโจมตีทางอากาศและปฏิบัติการภาคพื้นดินของอิสราเอลในช่วง 7 สัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก ทางด้านที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลซาชีฮาเนกไบกล่าวว่าทหารอิสราเอลได้สังหารนักรบฮามาสไปแล้วอย่างน้อย 7,000 คน ขณะที่กองทัพอิสราเอลยืนยันว่าปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มฮามาสในกาซาต้องดำเนินต่อไปนะครับแล้วก็ได้ขยายการโจมตีลงไปทางใต้ของกาซาด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับขณะเดียวกันนะครับในวันเสาร์ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้อนุมัติข้อตกลงฉุกเฉินขายกระสุนสำหรับรถถังให้กับอิสราเอลจำนวน 14,000 ชุดเป็นมูลค่ารวม 106 ล้าน5แสนดอลลาร์ครับกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุด้วยว่าได้แจ้งให้รัฐสภาสหรัฐทราบเรื่องแล้วโดยสัญญาซื้อขายอาวุธฉบับนี้จัดทำผ่านคำร้องฉุกเฉินครับทำให้ไม่ต้องผ่านการรับรองของรัฐสภาโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยสนับสนุนอิสราเอลในการป้องกันตนเอง ข้อตกลงนี้มีขึ้นขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังขอให้รัฐสภาอนุมัติความช่วยเหลือมูลค่า 106,000 ล้านดอลลาร์ให้แก่ยูเครน อิสราเอล และสำหรับความจำเป็นด้านความมั่นคงอื่นๆด้วยนะครับ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูยังได้แสดงความขอบคุณต่อสหรัฐในวันเสาร์ที่ใช้อำนาจวีโต้ในการประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อสกัดคำร้องให้เกิดการหยุดยิงในกาซาด้วยครับสหรัฐให้ผลของการวีโต้ครั้งนี้ว่าการหยุดยิงจะทำให้กลุ่มฮามาสสามารถตั้งหลักและเริ่มการโจมตีรอบใหม่ได้โดยสหรัฐยืนยันสนับสนุนการพักรบชั่วคราวเพื่อปกป้องพลเรือนและอนุญาตให้มีการขนส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาพร้อมทั้งให้มีการปล่อยตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับกุมไว้ด้วย หลังการวีโต้ของสหรัฐครับประธานาธิบดีตุรกีเรจิป เทยิป เออร์โดวานได้เรียกร้องให้มีการปฏิรูปคณะมนตรีความมั่นคงโดยวิจารณ์ว่าทำไมสหรัฐจึงมีอำนาจวีโต้ข้อเสนอหยุดยิงทั้งที่ประเทศอื่นทั้งหมดให้การสนับสนุนครับคุณสมพศ
ครับไปต่อกันที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้บ้างนะครับเจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์เปิดเผยว่าเรือรักษาการชายฝั่งของจีนได้ใช้หัวฉีดน้ำแรงดันสูงยิงใส่และพุ่งชนเรือของฟิลิปปินส์ในวันอาทิตย์นะครับบริเวณพื้นที่ทับซ้อนในทะเลจีนใต้ทำให้เกิดความเสียหายและสร้างอันตรายต่อลูกเรือของฟิลิปปินส์ ทั้งฟิลิปปินส์และสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญมีแถลงการประณามการเผชิญหน้าล่าสุดใกล้กับสันดอนเซกันโตมัสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะสแปรดลีย์ที่ซึ่งเรือของกองทัพฟิลิปปินส์หลายลำต้องเข้าอารักขาเรือที่ทำหน้าที่ขนส่งเสบียงให้แก่ทหารฟิลิปปินส์ซึ่งประจำการบนเรือลำหนึ่งในบริเวณนั้นนะครับทางฟิลิปปินส์เผยว่าเรือจีนได้ฉีดน้ำแรงดันสูงจนสร้างความเสียหายต่อเครื่องยนต์ของเรือส่งเสบียง ML คารายานของฟิลิปปินส์จนไม่สามารถใช้การได้นะครับรวมทั้งสร้างความเสียหายต่อเรืออารักขา BRP Cabra ด้วยขณะที่เรืออีกลำหนึ่งก็ถูกพุ่งชนอย่างแรงนะครับแต่ยังสามารถเดินหน้าปฏิบัติภารกิจส่งเสบียงต่อไปได้ ก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ครับเรือจีนก็ได้ฉีดน้ำแรงดันสูงใส่เรือประมงของฟิลิปปินส์3ลำเพื่อไม่ให้เข้าไปในเขตสันดอนสกาโบโรทางตะวันตกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์เช่นกัน ทางการฟิลิปปินส์มีแถลงการณ์นะครับว่าเราขอประณามอีกครั้งต่อการกระทำที่ยั่วยุครั้งล่าสุดซึ่งข่มขู่และสร้างอันตรายต่อภารกิจเติมเสบียงในพื้นที่สันดอนดังกล่าวที่มีขึ้นอย่างถูกต้องและหมุนเวียนเป็นประจำของฟิลิปปินส์ทำให้ชีวิตบุคลากรของเราตกอยู่ในความเสี่ยง แถลงการยังขอให้จีนยุติการกระทำที่ผิดกฎหมายและไร้ความรับผิดชอบนี้ด้วยนะครับ ทางด้าน เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงมะนิลาแมรี่เคคาร์สันกล่าวว่าสหรัฐยืนเคียงข้างฟิลิปปินส์และพันธมิตรในการร่วมประณามการกระทำที่ผิดกฎหมายและอันตรายของจีนต่อเรือฟิลิปปินส์ ส่วนเรือรักษาการชายฝั่งของจีนก็ออกมายืนยันนะครับบอกว่าได้กระทำการถูกต้องตามกฎหมายต่อเรือรักษาการชายฝั่งของฟิลิปปินส์2ลำซึ่งรวมถึงเรือของเจ้าหน้าที่1ลำและเรือขนส่งเสบียง1ลำที่พยายามนำวัสดุก่อสร้างเข้าไปในบริเวณสันดอนเซคันโตมัสนะครับแถลงการของจีนบอกด้วยว่าการกระทำของฟิลิปปินส์เป็นการละเมิดอธิปไตยของจีนอย่างร้ายแรงและอ้างด้วยว่าเรือฟิลิปปินส์เมินเฉยต่อคำเตือนและยังละเมิดกฎเกณฑ์ด้านการเดินเรือระหว่างประเทศด้วยการหันหัวเรือเปลี่ยนทิศทางทันทีในลักษณะที่ไม่เป็นมืออาชีพและสร้างอันตรายและยังตั้งใจพุ่งชนเรือของจีนด้วยนะครับโฆษกหน่วยงานรักษาการชายฝั่งของจีนการอยู่เตือนให้ฟิลิปปินส์หยุดการกระทำดังกล่าวและหลีกเลี่ยงการยั่วยุในบริเวณพื้นที่ทับซ้อนนั้น หลายปีที่ผ่านมานะครับเรือของจีนในบริเวณสันดอนเซกันโตมัสก็ได้สกัดกั้นเรือของฟิลิปปินส์ที่พยายามนำเสบียงไปส่งให้กับเรือที่ประจำการในบริเวณนั้นนะครับท่ามกลางความตึงเครียดของทั้งสองประเทศที่ต่างกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าวครับ ยังเป็นเรื่องของจีนนะครับที่
ครับ
ยังอยู่ใน ทะเลจีนใต้แล้วก็อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะฮะ
ก็ ครับ
คราวนี้เนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับของจีนก็กำลังจะเยือนเวียดนามในวันพุธนี้ในวันอังคารนี้นะครับเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้กลายมาเป็นหนึ่งในสนามประลองกำลังระหว่างสหรัฐกับจีนไปแล้วนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆนะครับคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลมีรายละเอียดเรื่องนี้มาเสนอเชิญครับ
อืม ครับ ครับ ครับอย่างที่คุณทรงพจน์พูดนะครับในปีนี้นะครับการลงทุนจากจีนที่ไหลเข้าไปยังเวียดนามนี้อยู่ในระดับที่พุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับในช่วงที่ประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนแห่งนี้เดินหน้าบทบาทสำคัญในการเป็น แหล่งผลิตให้กับห่วงโซ่อุปทานโลกเป็นตัวเล่นหลักให้กับทั้งจีนแล้วก็สหรัฐด้วยนะครับ
ครับ
ความสำคัญของเวียดนามในสายตา2ประเทศมหาอำนาจนี้ชัดเจนขึ้นนะครับคุณทรงพจน์เมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนเดินทางเยือนอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยครั้งนั้นได้มีการยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับอดีตประเทศที่ถือว่าเป็นคู่อริ แห่งหนึ่งนะครับหลังจากที่กรุงวอชิงตันพยายามผลักดันตนเองให้มีฐานะเป็นมิตรที่มีอิทธิพลเท่าเทียมกับจีนสำหรับรัฐบาลกรุงฮานอยด้วยแต่ว่าประเด็นนี้ก็อย่างที่คุณทรงพจน์พูด
ครับ
ดูโดดเด่นขึ้นเพราะว่ามีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเตรียมเยือนในสัปดาห์หน้านี้จะเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการ2วันนะครับแล้วก็เป็นการเยือนประเทศเพื่อนบ้านแห่งนี้ครั้งแรกในรอบ6ปีของผู้นำจีนด้วยมีความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญนะครับฮวงเลทูรองผู้อำนวยการโครงการเอเชียของ International Crisis Group ให้ความเห็นว่าในมุมมองของจีนนั้นการเดินทางเยือนครั้งนี้เป็นการตอกย้ำว่าตนจะไม่ยอมเสียเวียดนามให้กับคู่แข่งอย่างสหรัฐเป็นอันขาดขณะที่เวียดนามก็มองว่าความเนื้อหอมของตนเนี่ยเป็นผลมาจากการดำเนินนโยบายชื่อว่า Bamboo Diplomacy หรือว่าวิถีการทูตไผ่ลู่ลมนะครับทำให้ตนสามารถสับรางรับมือมหาอำนาจทั้งสองโดยไม่ต้องถูกบีบให้ต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
อืม ครับ ก็น่าสนใจนะฮะวิธีการทูตแบบไผ่ลู่ลมคราวนี้ไปมองถึงมุมของการค้าการลงทุนซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าพูดถึงจีนก็มีถึงเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้
ครับ ก็รายงานข่าวระบุนะครับว่าเม็ดเงินลงทุนจากจีนรวมทั้งฮ่องกงด้วยที่ไหลเข้ามาเวียดนามและมีการเก็บบันทึกไว้อย่างเป็นทางการในช่วง 11 เดือนแรกของปีนี้พุ่งขึ้นมาสู่ระดับ 8,200 ล้านดอลลาร์ซึ่งสูงกว่าตัวเลขที่บันทึกได้ในช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 2 เท่าในช่วงที่ยังมีผลของการ ปิดประเทศเพราะโควิดอยู่นะครับตอนนี้จีนก็เลยขึ้นแท่นเป็นนักลงทุนต่างชาติอันดับหนึ่งของเวียดนามไปโดยปริยายแล้ว
ครับ
แต่เมื่อกลับไปมองสหรัฐนะครับเงินลงทุนของสหรัฐเข้าไปในเวียดนามเนี่ยในช่วง 11 เดือนแรกเช่นกันเนี่ย หดตัวเหลือเพียงราว 500 ล้านดอลลาร์เท่านั้นจากตัวเลข 700 ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้วทำให้สหรัฐถูกจัดอันดับอยู่ในอันดับ 10 นะครับขณะที่ภาวะการค้าระหว่างทั้งสองประเทศนี้ก็ลดลงเนื่องจากว่าผู้บริโภคอเมริกันเนี่ยต้องเผชิญกับวิกฤตค่าครองชีพแล้วก็ในช่วงที่ไบเดนเยือนเวียดนามไม่สามารถ บรรลุข้อตกลงประกาศข่าวดีการลดภาษีนำเข้าใดๆได้ ในส่วนของการส่งออกจากเวียดนามไปสหรัฐก็ร่วงลงมา
ครับ
15% นะครับอยู่ที่ประมาณ 79,250 ล้านดอลลาร์ในช่วง 10 เดือนแรกของปีนี้ตามข้อมูลของทางการฮานอยแต่ว่าเมื่อมองในเรื่องของจีนเนี่ยการส่งออกของเวียดนามไปจีนขยายตัวเกือบ ไปที่ 50,000 ล้านดอลลาร์คือขึ้นมาประมาณ 5% ในช่วงเดียวกันด้วยครับ
ครับแล้วถ้าตัดประเด็นเรื่องของการค้าการลงทุนออกไปเนี่ยความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามเป็นอย่างไรฮะ
ถ้าไม่ดูเรื่องที่ว่านี้นะครับต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะครับโดยเฉพาะเมื่อเรารายงานเกี่ยวกับประเด็นในทะเลจีนใต้ไปแล้วเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คาบเกี่ยวมาที่เวียดนามเองด้วยนะครับเขาบอกว่าที่เวียดนามเนี่ยประชาชนก็ค่อนข้างมีความรู้สึกต่อต้านจีนอยู่บ้างแล้วแล้วก็มีการประท้วงจีนอยู่เนืองๆนะครับรัฐบาลฮานอยเองก็กังวลเกี่ยวกับท่าทีของกรุงปักกิ่งที่แสดงท่าทีอุกอาจแน่วแน่ที่จะประกาศความเป็นเจ้าของทะเลจีนใต้โดยเฉพาะหลังจากที่กรุงปักกิ่งเผยแพร่แผนที่ทางการฉบับใหม่เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งในแผนที่ฉบับนั้นเนี่ยแสดงเห็นว่าจีนเนี่ยมีอธิปไตยเหนือพื้นที่เกือบทั้งหมดของเส้นทางเดินเรือที่เขาบอกว่ามีทรัพยากรธรรมชาติอยู่อย่างมั่งคั่ง
ครับ
แล้วเราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้ด้วยว่าประเด็นข้อพิพาททางทะเลระหว่างเวียดนามและจีนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ความอ่อนไหวมากเพราะ
อืม
ตอนนั้นที่มีการเปิดฉายภาพยนตร์บาร์บี้ทางการกรุงฮานอยต้องสั่งห้ามฉายภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่ามีฉากหนึ่งในภาพยนตร์นี้แสดงเห็นแผนที่ซึ่งดูคล้ายกับแผนที่โบราณจีนที่ใช้เครื่องหมายจุดไข่ปลาที่บอกว่า
ครับ
เป็น nine dash line อยู่ทำให้เกิดความอ่อนไหวเลยต้องระงับ การฉายภาพยนตร์ไปก็แสดงเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ
ครับแล้วสิ่งที่เราจะคาดหวังหรือว่าต้องจับตาในการเยือนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เวียดนามครั้งนี้คืออะไร
ก็เป็นการตอกย้ำสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับโดยที่เหงียนคักเกียงเป็นนักวิจัยด้านการเมืองของสถาบันแห่งหนึ่งบอกกับ
ครับ
AFP ว่าการเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีสีนั้นเป็นโอกาสอันดีครับที่กรุงปักกิ่งเนี่ยจะดึงเวียดนามเข้ามาใกล้ตนมากขึ้นด้วยการใช้นโยบายด้านการต่างประเทศที่ชื่อว่า Community of Common Destiny ของผู้นำจีนซึ่งเขาบอกเป็นชื่อกลางๆที่สื่อถึงวิสัยทัศน์ด้านความร่วมมือในอนาคตที่เกี่ยวเนื่องทั้งกิจการด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและการเมืองด้วยนักวิจัยรายนี้บอกด้วยว่า ขณะที่เวียดนามอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องระมัดระวังในการเข้าไปร่วมงานกับจีนโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองแต่หลายฝ่ายคงมองได้ว่าในการพบกันครั้งนี้ของผู้นำจีนกับเวียดนามเนี่ยอาจจะมีความก้าวหน้าด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้โดยเฉพาะในประเด็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายมาใช้พลังงานสะอาดด้วยครับ
ครับก็ฟังดูเหมือนสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่คือสหรัฐกับจีนเนี่ยพยายามที่จะแข่งขันกันเอาใจเวียดนามนะคราวนี้สหรัฐเนี่ยตอนนี้อาจจะช้ากว่าจีนไปก้าวหนึ่งเพราะกำลังจะไปเยือนละทางสีจิ้นผิง
ครับ ใช่ ใช่ฮะคือเขาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ย มีโอกาสไหมที่สหรัฐจะคานได้
มันก็ยากเพราะว่าหลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนไปเยือนแล้ว แล้วมีการยกระดับความสัมพันธ์เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าเป็นความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้านหรือว่า Comprehensive Strategic Partnership เป็นระดับเดียวกับที่จีนกับเวียดนามบรรลุไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าแซคคารี
อืม
อาบูชาศาสตราจารย์ด้านการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จาก National War College ในกรุงวอชิงตันระบุว่าธุรกิจต่างชาติที่มาจากสหรัฐเนี่ยคงต้องเผชิญความท้าทายไม่น้อยนะฮะเพราะว่าการตัดสินใจลงทุนใดๆในเวียดนามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นโดย
ครับ
ชั่วข้ามคืนโดยเฉพาะจีนเนี่ยคุมพื้นที่อยู่เยอะทำไมจีนคุมพื้นที่อยู่เยอะเพราะว่า ในช่วงที่ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนมึนตึงเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนักธุรกิจในจีนก็ต้องหาทางออกในการขายของก็เลยขยับมาลงทุนที่เวียดนามมากเป็นพิเศษและขณะเดียวกันก็มีกรณีที่ว่า
ครับ ใช่
หลายคนมองว่ามุมมองการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนในระยะสั้นและกลางเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงนักธุรกิจก็ไม่อยากจะติดหล่มก็ออกมาลงมาที่เวียดนามเพราะนั้นเวียดนามเลยกลายเป็นพื้นที่เล่นของภาคธุรกิจจีนมากกว่าเพราะนั้นการที่สหรัฐจะดันตัวเองให้มาสู้ได้เนี่ยคงต้องจับตาดูสักพักว่ามันจะได้แค่ไหนครับ
ครับผมเรื่องราวของฐานะของเวียดนามนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่มหาอำนาจจับตามอง
ครับ
ครับขอบคุณครับคุณนพรัตน์ฮะก็คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปอ่านรายงานที่คุณนพรัตน์เพิ่งรายงานไปนะครับได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับนอกจากนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากเราได้ทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆด้วยครับ ครับมีการประชุมหนึ่งซึ่งดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณนพรัตน์แล้วก็ใกล้จะจบลงแล้วในสัปดาห์หน้านี้เองนะฮะในสัปดาห์ที่จะถึงในอีกไม่กี่วัน2วันก็จะจบแล้วนะครับแต่ว่ายังมีประเด็นที่ผู้แทนที่เข้าร่วมการประชุมที่เรียกว่า
อืม ครับ ครับ
COP28 หรือชื่อเต็มก็คือประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 28 หรือ COP28 นะฮะที่นครดูไบเนี่ยต้องบอกว่าผู้เข้าร่วมประชุมยังมีความเห็นที่แตกต่างกันมากนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเชื้อเพลิงฟอสซิล
อืม ครับ
คำถามสำคัญที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจของการประชุมครั้งนี้ก็คือประเทศสมาชิกเกือบ200ประเทศเนี่ยควรเห็นพ้องกันให้ยุติการใช้น้ำมันอย่างถาวรเป็นครั้งแรกหรือไม่นะครับ ตอนนี้แบ่งเป็น2ฝ่ายคุณนพรัตน์ชาติพันธมิตรมากกว่า80ประเทศซึ่งหลักๆก็ประกอบด้วยสหรัฐสหภาพยุโรปนะฮะแล้วก็ประเทศหมู่เกาะขนาดเล็กเนี่ยพยายามผลักดันให้เกิดข้อตกลงที่ระบุถึงการเลิกใช้น้ำมันก๊าซธรรมชาติและถ่านหินซึ่งเราเรียกรวมๆว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นตัวการสำคัญของภาวะโลกร้อนแต่ก็ต้องถูกต่อต้านอย่างแข็งขันจากกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันต่างๆนั่นเองนะครับโดยแถลงการของกลุ่มโอเปกเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมบอกว่าขอให้ชาติสมาชิกโอเปกเนี่ยคัดค้านแถลงการจากการประชุม COP28 ที่มีเป้าหมายยุติการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลโดยทางโอเปกต้องการให้ที่ประชุมมุ่งไปที่การลดปริมาณก๊าซที่เป็นสาเหตุของปรากฏการณ์เรือนกระจกเป็นหลักมากกว่านะครับแต่ไม่ใช่ยกเลิกการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหมด ทางด้านผู้แทนจากจีนนะครับสีเจิ้นหัวกล่าวเมื่อวันเสาร์ว่าการประชุม COP28 ครั้งนี้จะถือว่าประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีข้อตกลงที่เกี่ยวกับการยุติการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลออกมานะครับแม้ว่าทางจีนเนี่ยยังไม่ได้แสดงจุดยืนว่าจะสนับสนุนการยกเลิกใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหมดหรือไม่ก็ตามนะครับอย่างที่บอกไปการประชุมเหลือเวลาอีกเพียง2วันเท่านั้นนะครับก่อนที่จะสิ้นสุดลงในวันอังคารแต่ก็ดูเหมือนผู้แทนการประชุมจะยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้นะครับทั้งในเรื่องของการยุติการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเรื่องของการเพิ่มการผลิตพลังงานสะอาดในรูปแบบต่างๆการลดการใช้ถ่านหินและการควบคุมก๊าซมีเทนนะครับ ก็มีอีกหลายประเด็นที่ยังต้องหารือกันในช่วง2วันนะฮะก็ต้องเราก็จะมีรายงานมาต่อไปนะครับ
ครับ
คราวนี้ไปที่เรื่องของรายงานทางด้านของ การฝึก
อืม
สัตว์นะฮะโดยเฉพาะสุนัขเนี่ย
ครับ
ให้ติดตามนะฮะทำงานของตำรวจในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดในเม็กซิโกนะครับ
ครับ
โดยที่ฐานทัพทหารแห่งหนึ่งนอกเมืองหลวงเม็กซิโกนะครับมีโรงเรียนอนุบาลสำหรับลูกสุนัขนะครับนพรัตน์
ครับ
ใช้เป็นศูนย์ฝึกด่านแรกของสุนัขกู้ภัยแล้วก็สุนัขดมกลิ่นต่อต้านยาเสพติดนั่นเองคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานเรื่องนี้มาเสนอครับ
อืม
ลูกสุนัขทั้งหลายที่วันหนึ่งจะกลายเป็นสุนัขกู้ภัย หรือสุนัขดมกลิ่นเพื่อค้นหายาเสพติดหรือวัตถุระเบิด
แก้ pronunciation หนึ่งคำ
ได้รับการฝึกขั้นพื้นฐานที่ศูนย์ฝึกสุนัขของกองทัพบกและกองทัพอากาศของเม็กซิโกค่ะ ลูกสุนัขเหล่านี้เกิดและใช้เวลา 4 เดือนแรก ในศูนย์ฝึกสุนัขที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1998 แห่งนี้ ก่อนที่จะถูกส่งไปยังหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศเพื่อรับการฝึกเฉพาะทางเพิ่มเติม
Es un perro muy inteligente, es un perro con mucha rusticidad, muy resistente a enfermedades,
พันเอกอเลฮันโดร คามาโช อิบาราสัตวแพทย์และผู้
y eso nos apoya mucho para las cuestiones de trabajo.
อำนวยการศูนย์สุนัข กล่าวว่า
Es un perro que puede trabajar a diferentes niveles
สุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดและรอตไวเลอร์เป็นสุนัขที่ฉลาด
sobriedad,
มีความเข้มแข็งและทนทานต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้อย่างมาก
lugares altos, en lugares bajos, media
และว่าศูนย์ฝึกสุนัขแห่งนี้เป็นเพียงศูนย์
de dimensión.
ฝึกแห่งเดียวของกองทัพเม็กซิโก
Y tenemos áreas de producción, las maternidades, operaciones,
และอาจจะมีขนาดใหญ่ที่สุดใน กลุ่ม ประเทศละตินอเมริกาเลยก็ว่าได้ค่ะ
y luego de ahí los perritos se van a destete.
ศูนย์ฝึกแห่งนี้ค่อนข้างเข้มงวดด้านสุขอนามัย เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโรคพาโวไวรัสในสุนัขเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งทำให้ลูกสุนัขบางตัวป่วย ผู้ที่มาเยี่ยมชมจะได้รับการฆ่าเชื้อด้วยสเปรย์ และต้องเดินผ่านที่พ่นน้ำยาทำความสะอาดพื้นรองเท้า โดยมีเพียงทหารเท่านั้นที่สามารถสัมผัสลูกสุนัขได้ หากผู้เยี่ยมชมต้องการเข้าไปดูสุนัขใกล้ๆ จะต้องสวมชุดป้องกันเชื้อโรคและหน้ากาก แต่ก็ยังไม่สามารถอุ้มหรือลูบหัวสุนัขได้อยู่ดีนะคะ การฝึกสุนัขนั้นจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่พวกมันอายุยังน้อย หรือประมาณ 1 เดือนหลังคลอดเมื่อลูกสุนัขหย่านม การฝึกสอนจะเป็นแบบการเล่นเกม แต่แทนที่จะได้รับขนมเป็นรางวัลเหมือนสุนัขทั่วๆไป รางวัลเดียวสำหรับสุนัขที่ศูนย์ฝึกนี้ก็คือการกอดและการชมเชยค่ะ
Empezamos a jugar con el perrito
พันเอกคามาโชอธิบายว่า
y logramos que lo atraiga un atractor.
ลูกสุนัข แต่ละตัวจะถูกเรียกเป็นหมายเลข จน กระทั่งพวกมันอายุได้
Para nosotros un atractor va a ser una pelota, un Kong o una jerga.
3 เดือนก็จะได้ รับการตั้งชื่อ โดยในแต่ละ ปีทางศูนย์จะ
Entonces el perrito siempre va a ir sobre la presa.
ตั้งชื่อสุนัขตามตัวอักษร ตัวเดียวกัน
Nosotros le movemos una jerga
อย่างใน ปี
o una pelota y el perrito va a ir sobre su presa.
2023 นี้จะใช้ตัวอักษร F เช่น เฟโบ โฟรโด ฟอสซิล ฟอราจ และไฟโด เป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามการฝึกขั้นพื้นฐานจะสิ้นสุดเมื่อลูกสุนัขอายุได้ 4 เดือน จากนั้นพวกมันจะถูกย้ายไปยังหน่วยทหารอื่นๆ เพื่อที่จะฝึกเป็นผู้ชำนาญการในการตรวจจับยาเสพติดหรือวัตถุระเบิด นอกจากนี้ยังแยกย้ายไปในหน่วยงานค้นหาและช่วยเหลือ หรือในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยอีกด้วยนะคะ รัฐบาลชุดปัจจุบันของประธานาธิบดีอันเดรส มานูเอล โลเปซ โอบราดอร์ แห่งเม็กซิโก ต้องพึ่งพากองทัพอย่างมากในการริเริ่มโครงการต่างๆ ตั้งแต่การรักษาความปลอดภัยในสถานที่สาธารณะ ไปจนถึงการสร้างสนามบินและเส้นทางรถไฟเพื่อการท่องเที่ยว และหน่วยสุนัขตำรวจ K9 เป็นองค์ประกอบสำคัญของกิจกรรมบางอย่างของกองทัพ อย่างเช่นการตรวจจับยาเสพติดค่ะ
Es un perro muy inteligente, es un perro con mucha rusticidad.
พันเอกคามาโชกล่าวว่า สุนัขบางตัวที่เกิดในศูนย์แห่งนี้ได้รับการฝึกให้ตรวจจับเฟนทานิล ซึ่งเป็นสารฝิ่นสังเคราะห์ที่ลักลอบค้าโดยกลุ่มค้ายาชาวเม็กซิกัน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดราวปีละ 70,000 รายในสหรัฐ แต่สุนัขจะต้องย้ายไปที่อื่นเพื่อรับการฝึกพิเศษ ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการฝึกขั้นพื้นฐานที่ศูนย์ของเขา โดยการใช้วัตถุดึงดูดชุบด้วยกลิ่นของสิ่งที่สุนัขต้องการติดตามค้นหา เช่นยาเสพติดเป็นต้นค่ะ พันเอกคามาโชกล่าวต่อไปว่า สุนัขจะถูกปลดประจำการหลังจากทำงานไป 8 ปี และพวกมันล้วนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ดูแลในช่วงชีวิตการทำงานในกองทัพด้วยค่ะ ทั้งนี้สุนัขเหล่านี้ได้กลายเป็นฮีโร่ในภารกิจมากมายในเม็กซิโกและต่างประเทศ อย่างสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดโปรเตโอที่ตายระหว่างภารกิจกู้ภัยเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.8 ในตุรกี ซึ่งเป็นภัยพิบัติที่ฆ่าชีวิตกว่า 40,000 ราย และสุนัขลาบราดอร์รีทรีเวอร์ที่ชื่อฟรีดาสังกัดกองทัพเรือเม็กซิโก ที่โด่งดังจากภารกิจกู้ภัยในเหตุแผ่นดินไหวเมื่อ 19 กันยายน ปี 2017 ก่อนที่ฟรีดาจะเกษียณอายุจากงานกู้ภัยและตายไปเมื่อปี 2022 ค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณธัญพร
ครับมาดู
ไปต่อกันที่นิวยอร์กเลย
ข่าวใกล้บรรยากาศเดือนนี้มากนะครับที่นิวยอร์กในเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมี ประชาชนแต่งชุดซานตาคลอสออกมาเดินโลดเล่นตามถนนเต็มหมดเลยคุณทรงพจน์
ครับ
เขาบอกมีการร่วมฉลองงานรื่นเริงประจำปีชื่อซานตาคอนนะครับเพื่อระดมเงิน การกุศลตามผับและบาร์ต่างๆอย่างที่เห็นในภาพนะครับผู้คนส่วนใหญ่ก็มักเป็นวัยหนุ่มสาวนะครับในชุดธีมคริสต์มาสส่วนใหญ่จะเป็นชุดซานตาคลอสนะครับแต่เขาบอกมีชุดเช่น
อืม
The Grinch หรือว่า Elves แล้วก็ชุดแฟนซีต่างๆไปร่วมงานตามผับและบาร์และคลับต่างๆในนครแมนฮัตตันระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเขาบอกว่าผู้จัดงานเนี่ยสนับสนุนให้บรรดาผู้ร่วมงานบริจาคเงินคนละ 15 ดอลลาร์เป็นค่าเข้างานภายใต้แผนการระดมเงินเพื่อการกุศลนอกจากที่นิวยอร์กนะครับงานลักษณะนี้ยังเกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วสหรัฐและในยุโรปในวันเดียวกันนะครับเช่นนครซานฟรานซิสโกหรือว่าซินซินเนติกรุงลอนดอนและกรุงเบอร์ลินนะครับแต่ว่าแม้จะเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลปลายปีนะครับแต่ว่าทางการนิวยอร์กเองเขาเตือนผู้ร่วมงานบอกว่าไม่ให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนระบบขนส่งสาธารณะต่างๆนะครับรวมทั้งห้ามไม่ให้ดื่มอย่างโจ่งแจ้งตามที่สาธารณะด้วยก็เป็นสีสันของเมืองที่เราอยู่ที่เราไม่เห็นนะครับแต่ภาพก็น่าสนใจดี
ครับ ครับส่งท้ายสั้นๆนะครับเรื่องของตารางอันดับหนังทำเงินนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นหนังการ์ตูนแอนิเมชันจากญี่ปุ่นนะครับ The Boy and the Heron นะครับผลงานของอาจารย์ฮายาโอะมิยาซากินักเขียนการ์ตูนแอนิเมชันระดับปรมาจารย์ของญี่ปุ่นซึ่งทำเงินไปได้ 12.8 ล้านดอลลาร์นะครับ ส่วนอันดับ 2 ก็เป็นผลงานของThe Hunger Games นะครับ The Ballad of Songbirds and Snakes อันดับ 3 4 5 นี่ก็ Godzilla Minus One Trolls Band Together และ Wish นะครับ ส่วน Renaissance A Film by Beyonce ตกลงไปอยู่ที่ 6 จากอันดับ 1 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ร่วงลงไปทำรายได้ไปแค่ 5 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง นั่นก็เป็นสรุปภาพยนตร์ทำเงินนะครับสำหรับสุดสัปดาห์นี้ ส่งท้ายข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีค่ะคุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ คุณธีรารัตน์ ได้ยินไหมครับ
เป็น แอนิเมชันญี่ปุ่นได้ยินค่ะที่สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นอันดับหนึ่งครั้งแรกไหมคะ
ใช่ครับ เป็นอันดับหนึ่งครั้งแรกที่เป็นผลงานของอาจารย์มิยาสกินะครับ อาจารย์มิยาสกิเนี่ยเขามีผลงานมากมาย ซึ่ง ที่คนไทยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะฮะสำหรับหลายเรื่องนะฮะ Spirit Away นะฮะ My Neighbor Totoro เป็นหนังการ์ตูนแอนิเมชันคือตัวละครเขาก็จะลักษณะก็คล้ายๆกัน งานเขียนจะเป็นในลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
แต่ว่านี้เป็นเรื่องแรกที่ติดอันดับหนึ่ง Box Office นะครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสความตื่นเต้นในการ์ตูนสัญชาติเอเชียที่เริ่มเพิ่มขึ้นในอเมริกาครับ
ค่ะ แล้วก็พูดถึงสุนัขนะคะสุนัขที่ทำประโยชน์ได้ยินว่ามีสุนัขเกษียณด้วยเวลาสุนัขเกษียณนี่อายุสักเท่าไหร่นะคะ
คือ
เขาบอกไหมคะ
<laughs> สุนัขเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าอายุเกิน 10 ปีเนี่ยก็ถือว่าแก่ละ ดังนั้นเนี่ยมาใช้งานอะไรก็คงจะลำบากแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือตัวเลขเนี่ยถ้าดูในรายงานชิ้นนี้เขาไม่ได้ระบุขนาดนั้นว่าต้องอายุเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าถ้าเราอย่างผมเลี้ยงสุนัขอยู่นะฮะก็ถ้าเกิน 10 ขวบเนี่ยความสามารถในการทำอะไรต่างๆก็ลดน้อยลงดังนั้นจะเอามาใช้งานลักษณะนี้ก็คงจะลำบากนะฮะ ครับ
ค่ะเป็นผู้มีประสบการณ์ตรง
ใช่
ส่วนคุณนพรัตน์ตอนนี้เสียงปี่กลองของเสียงดนตรีของคริสต์มาสมาถึงหรือยังดิฉันได้รับภาพให้โหวตหรือให้ลงคะแนนเพื่อแสดงความชื่นชอบต้นคริสต์มาสของบรรดาโรงแรมต่างๆในนิวยอร์กแข่งขันกันใหญ่เลยอ่ะทางโน้นมี